วันนี้นะครับ คุณแม่น้องมีตังก็ใจดีนะครับ เอาอั่งเปามาให้คุณพ่อและน้องมีตังเดี๋ยวให้น้องมีตังเลือกก่อนนะครับเอามีตังก็เลือกไปแล้วนะครับโอ้โหอันนี้เดี๋ยวคุณพ่อเลือกมั่งนะครับมาดูนะครับของมีตังนะครับ เป็นอะไรนะครับอุ้ยแกะแกะดิอะไรเนี่ยเอาออกมาอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยเก็บเลยเก็บไว้เก็บไว้นี่ของคุณพ่อไม่ได้นี่ของคุณพ่อเอามีตังเอาซองนู้นไปเอาเอาไปนี่เอาซองนี้ไปนี่ของของมีตังอยู่นี่ทีนี้เป็นของคุณพ่อบ้างนะครับ คุณพ่อก็เลือกซองนี้นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเลือกซองนี้นะครับอ่ะถือถือไว้มีตังถือไว้อ่ะถือไว้อ่ะคุณพ่อเลือกซองนี้นะครับอ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บเก็บไว้นะครับ อันนี้คุณพ่อเลือกซองนี้นะครับ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ วันนี้ดวงดีจังต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทเฮ้ย อ้าวตาย จ่ายเงินหนึ่งร้อยโอมีจะเจ็ดสิบเอาไปก่อนนะแม่เจ็ดสิบอ่ะพ่อเจ็ดสิบ อันนี้มาของคุณพ่อ อะไรเนี่ย ชนโชคดีมากๆต้องจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทอะไรของคุณแม่เนี่ยฮะหมดอ่ะเอาไปเอาไป หนึ่งพัน อ่ะ มามามีตังหยิบไม้พ่อเร็วหยิบไม้พ่อหยิบไม้พ่อหยิบไม้พ่ออ่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยของพ่อทำไมเป็นอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยบิลค่าน้ำคุณพ่อต้องจ่ายค่าน้ำอีกอ้าวหมดแล้วอ้าวมาให้พ่อสองสุดท้ายมาให้พ่อมาดูดิมีอะไรเนี่ย ดูดิ ไม่มีใครโชคดีขนาดนี้แล้วฮะ ถอดสร้อยคอมาเดี๋ยวนี้โอ้ย หมดแล้วครับคุณพ่อหมดแล้วอ้าวมีตังเอาไป อ้าวหมดแล้วนะครับวันนี้หมดหมดแล้ว โอ้ย หมดแล้วนะครับ อั่งเปาของคุณแม่นี่ไม่ดีเลยนะครับ